มางี้มาตามมาลงมาเออตามมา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 ขอ เร็ว
สร้อยหลุด
ตามมาลงมา ให้ตามมาดิลูกไปเก็บมา
ไปงมมาไปงมมา
เออเก็บมา
สร้อยหายแล้ว
เก็บมา มาเก็บมา
เออเฮ้ย
มามาเร็ว
ได้ว่ะ
มาเร็ว
ได้ว่ะเล็ก
เออเก่ง
มันงมเจอว่ะ
เก่งมามาเก็บ มาเก็บมาลูกเร็ว มามามาขอ มาเร็วขอ
ทรง
มาพ่อขอ เออเก่งมากมาเร็วเร็ว มานี่ลูก มาเร็ว
เร็ว ไปอยู่กลางเดี๋ยวหาไม่เจอ
มา ขอเอ้ยเก่งว่ะ
เออเก่งว่ะมันทำหลุดแล้วมันงมหาเจอได้ไงวะ
งมหาเจออีกอะเก่งมากลูก
อืม ใช้ได้เลยเนี่ย
ฉลาด
เออ
เลี้ยงดีๆก็ได้ดีอ่ะตัวนี้
อืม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 
เดี๋ยวเล่นความสะอาด
มันจะเล่นขอบแล้วจะเล่นขอบวะเนี่ยไม่เอา พังหมดเลยดิ
แทง
เดี๋ยวทะลุไปนาเขาแล้วจะยุ่งเลยที่เพิ่มเลยทีนี้เราอะ เออ มันก็ไม่มีอะไรให้เล่นนะเนาะ
ครับ ไม่เล่นขอนไม้
เออเห็นมันก็อยากเล่นอยากนะ
ก็จะดื้อ
เล่นน้ำอย่างเดียว ให้เล่นน้ำอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องไปเล่นเขาไม่ให้เล่น
พังหมดแล้วรอยแทง
เออ เดี๋ยวแรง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 ๆก็ปรับซะหน่อย
นะ ไม่เอาลูก เห็นปล่อยขาไงเห็นไม่ใส่ปลอก
อืม
ว่ามันอ้วนขึ้น เขาวัดดวงมา เขาไม่คิดว่าจะอยู่ที่นี่ เขากลัวว่าขายไปแล้วไงเขาลองมาดูเฉยๆเสี่ยงมาจากอยุธยา
เขา FC อ่ะ
ครับ
เขาไม่เคยมา
เขาไม่รู้ว่าช้างยังอยู่ที่นี่ด้วย
เออ อืม มาเที่ยวหากันแล้วก็กลับ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลย พี่ก็ยุ่งอยู่กับวัวเนี่ย2 วันละ5 ตัว
ออกมาแล้ว
ออกหมดแล้วพาออกหมอพาออกหมดแล้ว เออเล่นอย่างนั้นก็เล่นได้นะไม่ให้เล่นขอบก็เล่นกลางก็ได้งัดกลางแทงกลางก็แทงก้นสระ เออไม่ให้เล่นขอบก็เล่นล่าง คุยกันได้เขายังเข้ามากี่โมงหรือยัง
ใครครับ
รถอ่ะ
เพราะว่าให้โทรไปถ้าจะกลับตอนไหน
อ๋อเมื่อไหร่ก็อ๋อเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อืม เออเดี๋ยวพี่เข้าไปดูโรงช้างหน่อยดีกว่าวะ ยังไม่ได้เข้าไปเลยเนี่ย
ข้างในนะครับ
<laughs> ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูประยุทธ์ทำเลยเนี่ย เออ
แหมไม่เอา
โอเคเดี๋ยวไปดูโรงช้างหน่อย ขวดหนึ่งได้นานไหมเนี่ย
นานพี่
เนาะ หมดเลย2 คันอ่ะเติมใหม่ อันนี้ขี่ถึงโรงช้างได้ใช่ไหม
ถึง
ไปเดี๋ยวพี่เอา ATV ไปดีกว่าจะเดินไปดูหน่อยไม่ได้ไปดูเลยเนี่ยถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ถึงแล้วก็น่าจะต้องข้ามร่องเลยเพราะเขาขุดร่องฝั่งท่อ
เอออ่ะโอเค เอากินไหม มากินไหมมา มา มามามาเร็ว กินกันเปล่า เอา กินไหม เออ เอา เอา อ่ะนี่ใบมอน อึบอ่ะนี่ เออ เออเอา เอาไม่ต้องแย่งกัน ไป ลงช้างสำลี แจ๋วเลย โอเค อันนี้หลักผูกหลักล่ามเตรียมทำหลักล่าม โอเค อันนี้ห้องพักควาน ห้องพักไอ้ควานเล็ก โอเคเลย แจ๋ว อันนี้ห้องน้ำลงน้ำดิ เอาเลย โอเค ห้องน้ำ ห้องพัก โรงยืน แจ๋ว อะไรนะ อันนี้บ้านสำลี บ้านพลายสำลี บ้านใหม่ บ้านมือสอง เพิ่งรื้อมาจากที่เก่า โอเค อยู่มุมนี้สงบเลย ปลายที่ ปลายทาง หญ้าเพียบ น้ำเพียบ น่าจะไม่เกิน2 อาทิตย์น่าจะเสร็จ เก็บไปดูวันหน้า โอเค ทำเลดี ด้านหน้าติดคลอง หลังก็ติดคลอง หน้าคลองหลังคลอง อันนี้ท่อประปา เตรียมวางท่อประปากับ เดินไฟน่าจะมาลายเดียวกัน ลายนี้แหละ ประปากับไฟมาลายนี้ ไม่เกิน2 อาทิตย์จบ ใกล้แล้วเล็ก ใกล้แล้ว สัก2 อาทิตย์น่าจะเสร็จ ที่พักอะ2 อาทิตย์ เพิ่งไปเนี่ย พี่2-3 อาทิตย์ไม่เคยไปดูเลยเห็นแต่ไม่ได้เข้าไปดูยุ่ง แจ๋วเลยอะที่พักมี ห้องน้ำมีที่นอน แล้วก็หลักที่ผูกก็อยู่อีกช่องนะคือกลางนะไอ้ตรงนั้นก็ เดี๋ยวก็เหลือเดินเอานะเดินน้ำเข้าไปเดินไฟก็จบละไม่เกิน2 อาทิตย์ เห็นว่าจะไอ้ไปเอาเสาที่เก่าอะมาใส่ตรงนี้ มี6 เสามาใส่พวกทำซุ้มทำอะไรตรงนี้ วันนี้น่าจะไปเอามา สำลีขอบคุณครับก่อนอุตส่าห์ทำบ้านให้เนี่ยเร็วขอบคุณครับกับลูกเร็ว
ครับเร็ว
ครับสวยๆเลย
ขา
ขาที่สวยหน่อยดิลูกพอแล้ว
ครับสวยๆเลย
เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ขาสวย ขาสวย
เออ
ขาสวยเร็วสองขาสวยเลย
<laughs> อ่ะสองขาดูหน่อยดิเร็ว
ขาสูง สองขาสูงเร็ว
โชว์หน่อยดิ
สองขาสูง
ฮึบไหวไหมเนี่ย
หนักแล้วสวยนะ
ฮึบฮึบ
สูง
เออ <laughs> เฮ้เก่งมากลูก
โอเคอ่ะขนมนะ
โอเค แค่นี้ก่อนละกันวันนี้